ภูวนาถกะหรี่สองครับสุโขทัย ชั่วโมงนึงแล้วครับ รอต่อไปครับ คิวประมาณอีก20คิวกว่าจะถึงเป๋านะครับส่วนรถเข็นเนี่ยเป็นคนข้างหน้า เป๋าบอกว่า ให้น้องเขาไปเดินก่อนก็ได้ครับเพราะว่าน้องเขามาเขายังไม่ได้เลยเขามายืนรอคิวน้องเขาบอกว่าปีที่แล้วอ่ะยังไม่เยอะเท่านี้ เขาก็เลยนั้นน้องไปเดินก่อนเดี๋ยวเป๋าเข้าคิวให้ก็อีกประมาณชั่วโมงนึงอะครับชั่วโมงกว่าๆเลย <laughs> ไปฟังคำตอบก่อนนะคะว่าเขาจะให้เป๋ารอไหม แม่อีกชั่วโมงหนึ่งนะ
แม่
อะไรตะกี้ชั่วโมงนึงแล้วนี่อีกชั่วโมงอีก
ไม่
พี่
จริงฮะ
หนูบอกว่าพี่โคตรน่ารักเลย
จริง
ถ้าหนูเป็นพี่นะ หนูจะบอกแม่ไม่ต้องกิน หนูไม่อดทน พี่สุดยอดมาก
ตะกี้มาบอกอีกชั่วโมงนึงนี่มาอีกชั่วโมงนึงอีก
พี่มันอร่อยยังไงหรอหนูอยากรู้พี่เคยเห็นยัง
ไม่รู้เหมือนกันเขาก็ให้ไม่เคยเห็นค่ะ
อันนี้คือคนรู้ อันนี้คือเป็นคนมาบอกว่าอร่อยเคยอยากลอง
ไม่รู้เขาเห็นเขาเห็นแค่คนต่อแถวเขาเลยให้เราไปต่อค่ะ
อยากรู้มากเลยเนาะ
อีกชั่วโมงหนึ่ง
หนูก็อยากเห็นเนาะ
ตะกี้ก็ชั่วโมงนึงแล้วนี่ชั่วโมงอีก
ใช่อีก20กว่าคิว
โอ้โห20 กว่าคิว พี่คะสุดยอด นับถือ ลูกรักมาก
โอ้
หนูเป็นพี่หนูจะบอกแม่ไม่ต้องกิน
แม่รอ แม่รอก่อนนะ ขอบคุณมากค่ะ จากตะกี้นะคะกลุ่มพี่เขาก็ช่วยดูแม่ให้ตะกี้ไปบอกแม่ชั่วโมงหนึ่งนี่ก็ยังรออีกชั่วโมงหนึ่งครับยังไม่มีการทีท่าว่าจะนั่นเลยก็คงรอแล้วนี่คือคิวนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับว่ามันอร่อยยังไงครับเนี่ย โอ้ แต่ละคนรอนะครับรอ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 และนี่คือการ ทำไส้สดนะครับนี่นะครับ ทำกันแบบปั้นไม่หยุดเลยนะครับเนี่ย แล้วดูแถวครับแถวรอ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  รอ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 แล้วแถวเป๋ามาถึงดำเนินมาถึงตรงไหนแล้วเพื่อนๆดู ดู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  โทษนะครับโทษนะครับ โอเคค่ะ ขยับแล้วฮะ
นิดเดียว
<laughs> โอเคค่ะ แม่เขายังรอเอาอยู่ก็เลย
ปีหนึ่งให้กินครั้งหนึ่ง
<laughs> ไปอีกสักครึ่งชั่วโมงก็ได้ <laughs> เคยทานแล้วเป็นไงบ้างคะ
อร่อยนะคะเข้าตู้เย็นก็โอเคหมายถึงเอาออกมาก็แป้งเขายังกรอบอยู่เลยอ่ะ
แล้ว อืม อันนี้แบบยินดีมารออันนี้ มารอของนี่มารอกี่ชั่วโมงคะ
ตอนแรกเข้าใจว่าชั่วโมงเดียวนะ
ตอนแรกว่าชั่วโมงเดียวตอนนี้มันลามปามไปใช่ค่ะ
นี่มัน ใช่ไหม
<laughs> แม่บอกว่าปีที่แล้วมาไม่ได้คิวยาวอย่างนี้ใช่ไหมคะ <laughs> อันนี้อร่อยต้องรอ <laughs> ขอบคุณค่ะ